ราคาทองวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่ หนึ่ง เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสาม นาที ราคาปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ส่งผลให้ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สามหมื่นสองพันสามร้อย บาท ขายออกบาทละ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ ขายออกบาทละ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ราคาทองคำตลาดโลกอยู่ที่ สามพันสามสิบสองจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ สัญญาทองคำโคแม็กส่งมอบเดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้น เก้าจุดเจ็ด ดอลลาร์ หรือ ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันสี่สิบสองจุดเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากได้แรงหนุนจากนักลงทุนเข้าซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยบนความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยและวิกฤตการณ์ในภาคธนาคารของสหรัฐ